สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะน้องหุ่น
ค่ะนะ
เอออ่าเนี่ย ปุรีมนตัดผมให้เขานะมนว่าอยากให้มันเวลามันออกมาจะไล่เท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยบอกกินน้ำพริกค่ะวันนี้ อืม
ได้ไหม
เออเอาใส่เนี่ยเออน้ำมุนชอบกิน
ไม่ อืม
น้ำมุนกินข้าวแล้วก็กินน้ำพริกเปล่าๆเลยนะอืมน้ำมุนยี่ป่ะ จุ่มมันน่ะ
กินไหม
อันนี้คือเป็นหน่อไม้ส้มค่ะ หอยแมงลักอืม นั่นแหละ ข้าวสวยอ่ะ
อร่อยค่ะ
อืม ไม่มีที่บาง เผ็ดเหรอ ก็เอามันเคยกินป่ะ หน่อไม้ลำสดๆยี่ไปไหนหมดยี่ไปไหน อืมมามีเท่าสอน อืมยี่ไปไหน อ่ะจิ้มไหมแม่ เด็กเขาอยากเล่นอย่างเดียว เขากินข้าวแล้ว
บ่เคยก็กิน กินข้าวบ่ได้ก็ นี่เอามา
เขากินแล้ว
ทำไมนะ
อืม
อืม
เอาไม่สดสดเอามาดำ
เอามา มีเจ็บค่ะ
อืม
อืมใช่ค่ะ
อ่าหมูมันเอางั้นจิ้มเนี่ย
ตอนนี้จิ้มกันแล้วน่ะ
น้องหวานจะผ่านยิบอ่ะ เอาผ่านยิบกินอ่ะอืมน้ำมันก็น้ำมันนั่นกินอ่ะไม่เนี่ย เออ อืม ไม่เห็นเผ็ดเลยเนี่ย
น้องอร่อยน้ำอุ่น น้องอร่อย อร่อยข้าวนะ
อืม
จบมาค่ะ
เรียนบอกคะ กัน อืม ทำไม อืม
อืม อืม เอากลับมา น้ำอุ่น หวาน
อืม พริกในเผ็ดสุดยอดครับ เผ็ดจริง ว่าเอาขี้ไก่ใส่นะคะว่าว่าเผ็ดมากๆเลยอะ น้ำพริก อืม
อืม
อืมเป็นปลาหมึกกินก้อยปลาหมึกหน่อยเนาะ
อืม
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 อืมจริง
โอเค
กินทั้งหมูพ่อ
อ่ะ
อืม
กิน ปลามันนับปลามันนับ
เวอร์น่ะไม่ใช่เหรอยืดอ่อนวะ อืม อันนั้นอันนั้นไม่ทำได้ใส่
แล้วก็
ครับ อืม อืม หมูเดียวผักอ่ะ อืม นี่อ่ะกินกับพี่หมู อืม ฮึบอ๋อ เราเจ็บกินอืม อืม
เนี่ยค่ะ จะป้าพักนะ
อ่ะมันผิดฮะ มันผิดมันไม่เท่าเลยเนาะหมูก็หมัก ไม่ชอบแบบกินข้าวแล้วก็พี่ว่าแบบไม่เท่ากินอ่ะ อืม อืม
อืม ค่ะ อืม
น่ากินนะ หน่อคือน้ำน้ำ อืมอืม อืมอืมเอาแล้ว อ๋อเป็นอะไรมั้ง อืม เอาไหนเจ็บเหรอ พี่เลยก็พูด หน่ออ่ะกินได้ไหม อ่ะหมูกินอ่ะ อืมหวาน จุ่มฮะ เขาปล่อยให้มัน อืม อ่าโอเคครับพี่น้อง มนลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปเลยจะกินน้ำพริกกับมนวันนี้นะฮะ ความน่ารักความวุ่นวายความ อะไรก็ไม่รู้ อ่าเนี่ยขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ไง พูดด้วยดู
วันนั้นเธอกดแชร์ค่ะ
ให้ เฟซอ่าเฟซบุ๊กยูทูบ
ให้บัวตัวชุบค่ะ
อืมทั้งสองเมลนะเอาทั้งสองทั้งสองอย่างนะครับผักทั้งสองช่องทางเลยครับพี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อนครับสำหรับน้ำพริกถั่วเน่ากับผักก้านของน้ำอุ่นกับ แตงโมโอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำอุ่นขอบคุณค่ะลูก
ค่ะนะ ค่ะค่ะ
หาไว้แล้วลูกไว้ลูกเอาว่างไว้ไว้อ่ะ อ่ะขอบคุณค่ะนะอ่ะ อ่ะนี่ขอบคุณค่ะช่างกำ
ค่ะนะ
ให้ยังไง
ค่ะ
ไปอยากด้วยปุ่นกว่าขอบคุณค่ะนะลูก
ค่ะ